เฮ้ยนี่ตุ๊กตาหมีฉันชอบจังเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ โอเค นี่เด็กๆมากินของว่างกันก่อนสิมาค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะที่หนูไปก่อนนะ บ๊ายบาย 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 เฮ้ยสนุกจังเลยวันนี้ ลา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  อาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงลาลา เออน้ำมัน กล่องอะไรเนี่ย กล่องอะไรวะ ว้าว น่ารัก ยำยำยำ ยำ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  กินอิ่มแล้วค่ะ เอ๊ะ นี่มันข้าวยังเหลืออยู่เลยนะไม่เป็นไรค่ะ แปลกจังเลยพี่คะ หนูขออีกชามหนึ่งค่ะ โอ้จ้าจ้านี่นี่นี่มันนี่อะไรล่ะคะ นี่ อันนี้ติดอ่ะ เอ๊ะ ลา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  ลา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  เอ๊ะ น้องไปทำอะไรเนี่ย วันต่อมา งำงำงำ อึบอึบงำ ขอบคุณค่ะ อาหารอร่อยมากฮะ เนื้ออีกแล้ว นี่โอ้ยมันใช้ไม่ได้เลยนะนี่พี่คะ ขออีกชามหนึ่งค่ะ จ้าจ้าจ้าไปเติมเองนะ นี่ โห โอ้สุดยอด นี่ <laughs> นี่แหละ เออ โห ดูสุดยอดดีอ่ะโอ้ ลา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  ลาลา ใช่ มีพิรุธเอ๊ะ โอ้โหว่าฮอทดอกเห็นนะ อะจึบอะจึบไว้ เอื้อ โอ้ย ด้วยนักสืบหัวฮอทดอก เอ๊ะ ห้อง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  อะ เอ้ย ตายแล้ว เอ๊ะ นั่นมันเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย เจ้าหมาบ้า เอ้ย มีอะไรกันเหรอ เหมือนกับรู้สึกเหมือนมีใครแอบตามเรามา ช่างมันเถอะ นี่อาหารของแกมาแล้วนะ นี่กินให้สบายเลยนะ เฮ้ยนี่ เอ๊ะ อุ๊ย เห็นนะ นี่น้องหวัดดีทำอะไรอยู่เหรอ เปล่าค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆนะครับเนาะพี่ นี่ฉันรู้นะ ว่าเนี่ยถ้าเอาหมามาเลี้ยงในบ้านแล้วพี่มิคุต้องเอาให้แน่ๆเออจริงเหรอ ได้ งั้นหนูก็มีกำลังใจขึ้น ไงมาดูหมาแสนน่ารักของเธอหน่อยสิ หาแสน นี่ เธอเพ้อเจ้อหรือเปล่าเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย เออทำไมเสียงมันแปลกๆ นี่เธออย่าบอก <gasps> อุ๊ยอุ๊ยนั่นมันเสียงอะไรอะเสียง <gasps> โอ้โห น้ำมัน น้ำมัน <gasps> หมาติดไฟ <gasps> โอ้โอ้ ว้าย เออนั่นไงมันออกมาแล้ว ว้าวนี่ไงหมาของหนู มานี่สิ มันมาแล้วพี่ เนี่ยนะหมา พี่ไม่เชื่อว่ามันเป็นหมาเนี่ย หนูจะตั้งชื่อให้มันว่าไอ้ขาวนะจ๊ะ ไอ้ขาวเหรอ เดี๋ยว พิลึกไปแล้ว นั่นมันตัวอะไรเนี่ยฮะ เจ้าว่าก็อย่างที่พูดมาเนี่ยค่ะ <laughs> นะนะนะ น้องเขาอยากเลี้ยงมากเลย มันที่มันไม่พอเดี๋ยว นี่มานี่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 ขอมือ ขอมือนี่ นี่ขอมือ ไม่ตบ อย่านี่นี่แน่บอกให้ขอมือ นี่ค่ะเป็นไงคะมันฟังรู้เรื่องค่ะนี่นี่อย่ามากัดมือฉัน ไม่ไม่ไม่นี่พามันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ หนูอยากเลี้ยงมันอะค่ะ นะ นะ ถ้าดูแลมันดีๆ ให้อาหารมันพี่ก็จะให้เลี้ยงอ๋อค่ะค่ะค่ะ สัญญานะจ๊ะ สัญญาค่ะ เออค่ะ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  วู้เย้ จะได้เดินไปอีกอะวู้ ว้าวสนุกจังเลย สนุกจังสนุกมาก เย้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 วู้ จบแล้ว บ๊ายบาย